คือเรื่องของหวยนะครับคือถ้าซื้อเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยอันนี้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าไปซื้อหวยใต้ดินอันนี้ผิดกฎหมายนะครับล่าสุดนี้ตำรวจนะครับก็จับกุมนะครับเป็น เจ้ามือหวยใต้ดินรายใหญ่อันนี้ไปที่สกลนครนะครับก็พบนะครับว่าแต่ละงวดเนี่ยมีเงินสะพัดนะครับไม่น้อยกว่า 300,000 บาทถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็จับกุมนะครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยก็เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ได้อีก10กว่าคนเลยทีเดียวนะครับทางพันตำรวจเอกธวัชชัยหานนทีรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยกำลังตำรวจนะครับก็เข้าตรวจสอบร้านมินิมาร์ทแห่งหนึ่งอยู่ที่ตำบล
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอบ้านแป้น นะครับของจังหวัดสกลนครนะครับหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเบาะแสแล้วครับว่าร้านแห่งนี้เปิดรับแทงพนันหวยใต้ดินในการตรวจค้นร้านนะครับคือถ้าดูจากหน้าร้านเนี่ยก็คือขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะครับแต่พอเข้าไปหลังร้านก็พบว่าเป็นห้องโถงขนาดใหญ่แล้วก็มีกลุ่มคนเนี่ยประมาณสัก10คนนั่งรวมตัวกันอยู่ทางตำรวจก็เข้าไปแสดงตัวนะครับแล้วก็เข้าควบคุมตัวพร้อมยึดโพยพนันหวยใต้ดินไว้ได้ทั้งหมดนอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องคิดเลขมีสมุดปากกานะครับมีกระดาษตารางตัวเลขโทรศัพท์มือถืออีกกว่า10เครื่องพร้อมด้วยกระดานตารางไม้เขียนตัวเลขในการเล่นพนัน จากการสอบสวนนะครับก็มีนายสุวิทย์จิตหอมอายุ60ปีก็ให้การนะครับบอกว่าเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่ที่เปิดรับแทงพนันนะครับจากนักพนันในพื้นที่จังหวัดสกลนครแล้วก็ร่วมกับพวกอีก3คนนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเจ้ามือรายย่อยในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับที่มาส่งโพยพนันอีกจำนวน9คนนะครับก็ถูกจับกุมตัวไปด้วยแล้วก็มีนักพนันที่กำลังเข้ามาเล่นพนันอีก1คนนะครับรวมผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมเมื่อวานนี้14คนด้วยกันตำรวจนะครับก็นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางทั้งหมดไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.โพนนาแก้วครับ
ค่ะซึ่งเบื้องต้นนายสุวิทย์นะคะก็บอกว่าเปิดรับแทงพนันเฉพาะหวยใต้ดินเปิดทุกงวดแต่ละงวดก็จะมีเจ้ามือรายย่อยทั้งในพื้นที่อำเภอโพนาแก้วอำเภอโคกศรีสุพรรณแล้วก็ที่อำเภอเมืองบางส่วนคือเขาจะส่งโพยพนันมาให้นายสุวิทย์เนี่ยแหละค่ะส่งมาครั้งหนึ่งก็เยอะอยู่แต่ถ้าเจ้ามือรับแทงหวยในพื้นที่จะนำมาส่งที่ร้านมินิมาร์ทก็ได้เหมือนกันแต่ละงวดมียอดเงินที่ปล่อยเครดิตงวดละประมาณ 200,000 กว่าบาทจนถึง 300,000 ปรากฏทำมานาน 3 ปีกว่าๆแล้วไม่เคยโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมเลยเพิ่งจะมาถูกจับกุมตัวก็วันนี้เนี่ยแหละค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ต้องหารับทราบต่อไป
ใช่ครับก็มีการแจ้งข้อหาร่วมกันเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้การพนันสลากกินรวบพนันเอาทรัพย์สินนะครับกันโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพในชั้นสอบสวนนะครับตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.โพนนาแก้วเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ